ก็นายทหารนั้นจะได้มาจากไหนเล่า ก็ต้องได้มาจากโรงเรียนนายร้อยคือพวกเจ้านี่เอง เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย จงตั้งใจอุตสาหะพยายามในการเล่าเรียนวิชาของตนให้ดีเถิด เตรียมการที่จะทำหน้าที่ซึ่งสำคัญที่สุด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่นักเรียนในร้อย เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2452 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ถือเป็นสถาบันการศึกษาด้านทหารที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ ศิษย์เก่าหลายท่านจากสถาบันแห่งนี้ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญและสูงสุดของบ้านเมือง สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติหลากหลายท่าน จนเป็นที่ยอมรับของประชาชนและภาคส่วนต่างๆโดยทั่วไป นั่นจึงถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหนุ่มกว่า 20,000 ชีวิตจากทั่วประเทศ ที่สำเร็จมัธยมศึกษาตอนปลายในปี 2531 และที่พลาดในการสอบเข้าในปีก่อนๆ พยายามที่จะสอบเข้าสถาบันการศึกษาแห่งนี้ให้ได้ จนในที่สุดด้วยความสามารถและโชคชะตาทำให้เด็กหนุ่มจำนวน 200 ชีวิตที่ผ่านการสอบคัดเลือกให้ได้เข้ารับการศึกษาในสถาบันแห่งนี้ จึงถือเป็นจุดกำเนิดของการร่วมกันเป็น นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 40 หรือจปร. 40 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี 2531 วันแรกที่พวกเราได้เข้ามารายงานตัวเพื่อเข้ารับการศึกษาที่หน้ากองพันนักเรียนนายร้อยที่ 1 รักษาพระองค์ มีพ่อแม่พี่น้องมาส่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการเตรียมตัวเข้าเป็นนักเรียนใหม่ พวกเราต้องปรับตัวจากการใช้ชีวิตแบบพลเรือนมาเป็นนักเรียนทหาร ชีวิตที่จะต้องอยู่ภายใต้สภาพความกดดันจากการปกครองบังคับบัญชาจากรุ่นพี่อีก4ชั้นปี ดังนั้น การเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ จึงเป็นความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งมีบางคนที่มีความจำเป็นต้องออกไปกลางคัน แต่พวกเราที่เหลืออยู่ได้ใช้ความอดทนอย่างที่คนข้างนอกอาจจะทนไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เกิดคำบัญญัติศัพท์มากมายที่ใช้ล้อเพื่อนแต่ละคน เช่น ตู้ ดึง โนเพ และอื่นๆอีกมากมาย จนเมื่อได้เป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่2ที่ถือเป็นนักเรียนอาวุโสขึ้นมา พวกเราจึงมีชีวิตที่ดูดีขึ้นตามอัตภาพ เราได้รับสิทธิพิเศษเช่น การได้ใช้สิทธิสโมสรนักเรียน การใช้ประตูด้านหน้าของกองร้อย และเมื่อได้เป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่3และ4เราได้รับการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศและหลักสูตรจู่โจม ทำให้มีเครื่องหมายประดับความสามารถบนหน้าอกทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันในตอนที่เป็นนักเรียนชั้นปีที่1ว่า เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เวลาที่ติดเครื่องหมายเหล่านี้ ในยามที่ได้ปล่อยกลับไปพักบ้าน นอกจากนี้พวกเรายังได้แยกย้ายการเรียนไปตามกองต่างๆของฝั่งกองการศึกษาตามความตั้งใจเพื่อเป็นพื้นฐานในการเลือกเหล่าเพื่อเข้ารับราชการภายหลังจบจากการศึกษาแล้ว จนในที่สุดสิ่งที่พวกเรารอคอยก็มาถึง การได้เป็นนักเรียนในร้อยชั้นปีที่5ซึ่งเป็นชั้นสูงสุด พวกเราต้องฝึกความเป็นผู้นำ ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีและฝึกการปกครองน้องๆทุกชั้นปี จนทำให้เกิดเป็นวลีที่เพื่อนๆนำมาล้อกันเล่นว่า ความสบายไม่เคยทำให้ใครลำบาก บางคนอาจจะได้เป็นนักเรียนคอมแมนบางคนอาจจะเป็นชาวบ้านตามศัพท์ที่เราเรียกกัน แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่เกิดขึ้นระหว่างเราที่เป็นนักเรียน และมันก็เหมือนวิถีทางในการรับราชการที่เราได้เผชิญในปัจจุบันว่า ต้องใช้ศิลปะและความสามารถเป็นอย่างยิ่ง ตลอดในช่วงของการเป็นนักเรียนในร้อยที่ศึกษาในสถาบันแห่งนี้สิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจอย่างยิ่ง คือการได้เป็นลูกศิษย์ของทูลกระหม่อมอาจารย์ซึ่งได้ทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้กับพวกเรา ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และจะอยู่ในความทรงจำและความจงรักภักดีของพวกเราตลอดไป ในปี 2536 สิ่งที่พวกเรารอคอยก็ได้มาถึงคือการสำเร็จการศึกษา และได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ผู้เป็นจอมทัพไทย ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราตลอดจนครอบครัวทุกคน เป็นธรรมดาของวิถีชีวิตการรับราชการ พวกเราได้เดินออกจากจุดเริ่มต้นพร้อมกัน บางคนประสบความสำเร็จ บางคนอาจมีสะดุดหกล้มบ้าง แต่ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆลุกขึ้นเดินต่อไป คณะทำงานรุ่นได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้จึงได้จัดทำระเบียบรุ่นและวางกรอบแนวทางในการบริหารจัดการรุ่นให้มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม ซึ่งในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเพื่อนๆทุกคนได้ให้ความร่วมมือในการเริ่มต้นการทำงานอย่างเต็มขีดความสามารถ และมีกรอบแนวทางในการบริหารจัดการโดยได้จัดกิจกรรมหารายได้ในรูปแบบต่างๆปัจจุบันสามารถตั้งกองทุนจปร.40 โดยมีเงินจำนวนประมาณ 1,300,000 บาท โดยนำฝากประจำและหมุนเวียนเพื่อนำมาใช้ในสวัสดิการเป็นเงินทุนการศึกษาสำหรับครอบครัวเพื่อนที่เสียชีวิตและเพื่อนที่สมควรได้รับการช่วยเหลือ และเงินช่วยเหลือสำหรับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวที่เสียชีวิต การเยี่ยมเยียนเพื่อนที่เจ็บป่วย การจัดกิจกรรมเลี้ยงรุ่นประจำปี การจัดกิจกรรมเลี้ยงรุ่นเตรียมทหาร 29 กับเพื่อนเหล่าต่างๆ นับจากวันนั้นเป็นเวลา 21 ปี ที่พวกเราได้แยกย้ายรับราชการในเหล่าต่างๆของกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม บางคนได้ลาออกไปประกอบอาชีพอื่น บางคนได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ในวันนี้ พวกเราเกือบร้อยกว่าชีวิต ได้กลับมายังถิ่นกำเนิด ที่ได้ให้เกียรติยศ ศักดิ์ศรี และความมั่นคงในอาชีพและครอบครัว เพื่อร่วมรำลึกถึงอดีตที่น่าจดจำในช่วงที่ผ่านมา และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการยืนยันเจตนารมณ์ว่า เรายังเป็นเพื่อนกัน และจะช่วยเหลือกันตลอดไป
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป